ชุดไตรกีฬา ชุด speed suit และก็ชุดจักรยานแตกต่างกันยังไง วันนี้เรามาคุยกันครับ ตอนนี้เอาละครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของชุดจักรยานแบบต่างๆกันดีกว่านะครับ ก็สำหรับชุดจักรยานอย่างที่บอกมันมีหลากหลายอย่างมากเลยนะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแจกของรางวัลจาก การร่วมสนุกครั้งที่แล้วกันนิดนึงดีกว่านะครับ ก็ผมก็จะใช้ Random Picker นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน เป็นเว็บไซต์ที่เขาจะสุ่ม ผู้โชคดีออกมานะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับเป็นกระป๋องน้ำจากทาง Castelli นะครับ ก็คือคุณ คุณบูชานะครับเจริญจิตนะครับ บูชาเจริญจิตนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ได้รับกระป๋องน้ำจากทาง Castelli ยังไงก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของชุดจักรยานแบบต่างๆนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงก็ได้ ก็เผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการเลือกชุดจักรยานครั้งต่อไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Castelli Thailand มากเลยนะครับ ที่ส่งคอลเลกชันใหม่ของชุดจักรยานมาให้นะครับผม เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือชุด ไตรกีฬา ชุดไตรเนี่ยมันแตกต่างกับชุดจักรยานแบบอื่นๆยังไงนะครับ หลักๆแล้วนะครับชุดไตรกีฬานะครับก็หนึ่งเลยความแตกต่างก็คือเขาก็จะมีเรื่องของ ช่วงเรียกได้ว่าเผื่อระยะให้ว่ายน้ำนะครับใต้จักรแล้ไว้นิดนึงเผื่อต้องยืดต้องอะไรนะครับ มันก็จะเวลาว่ายน้ำจะได้สะดวกนะครับ เพราะว่าไตรกีฬาก็วิ่งว่ายปั่น อย่างที่สองนะครับเรื่องของกระเป๋าเนี่ย เห็นไหมฮะกระเป๋าไตรกีฬานะครับ ก็มันจะใส่จากด้านข้างนะ ไม่ได้ใส่แบบว่าตรงๆเหมือนทาง ชุดจักรยานนะ เพราะว่าปกติแล้วไตรกีฬาเราก็จะนั่งอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่ขนานนะครับ เวลาหยิบจับอะไรก็ต้องใส่จากด้านข้างจะสะดวกกว่านะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือไตรกีฬาเนี่ยมันต้องว่ายน้ำด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะแห้งเร็วนะ โดยเฉพาะเรื่องของเป้าของไตรกีฬานะครับ ก็มีความแตกต่างพอสมควรเลย ตัวเป้าของชุดไตรนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะบางเมื่อเทียบกับชุดจักรยานนะครับ หรือว่าเป้าของจักรยานนะ อันเนี้ยมันก็จะมีประโยชน์เพราะว่าเวลาที่เราว่ายน้ำแล้วก็เวลาเราวิ่งนะครับ มันก็จะไม่ใหญ่เทอะทะ แล้วก็นะครับมันก็สามารถที่จะแห้งได้เร็วนะครับ เวลาเราไปว่ายน้ำเสร็จปั๊บเราจะต้องมาปั่นจักรยานต่อนะครับ มันก็จะแห้งทันแห้งได้เร็วนะครับ ขนาดมันก็จะบางกว่า แล้วก็ไม่ค่อยกว้างเท่าเป้าของทางเป้าจักรยานนะครับ ถามว่าชุดไตรนะครับ สามารถที่จะเอาไปขี่จักรยานได้ไหมได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าขี่ระยะทางไกลๆก็จะเริ่มรู้สึกนะ ปกติแล้วผมก็จะใส่ชุดจักรยานตลอดถูกไหมฮะ เป้าเป็นเป็นเป้าเจลของจักรยาน แต่ก็เคยเอาชุดไตรนะครับไปใช้ปั่นจักรยานอย่างสกายเลนนะครับ หลังจากรอบที่สามไปแล้วขึ้นรอบที่สี่เนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันมีอาการแบบว่าเจ็บบ้างนิดๆหน่อยๆ หลักๆแล้วก็เป็นเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ชินนะครับกับการที่มีเป้าบางๆแบบนี้ แล้วก็ระยะทางที่ค่อนข้างที่จะมาก เพราะฉะนั้นนะครับเอาไปใช้ได้ไหมได้ แต่ว่าอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับชุดพอสมควรเลย แต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือเอาไปใช้ให้ถูกที่ถูกลักษณะเนี่ยดีที่สุดเลย ถ้าเกิดว่าปั่นจักรยานก็ใช้เป็นชุดปั่นไปเลยนะครับ หรือว่า เล่นไตรก็ค่อยใช้เป็นชุดไตรนะครับ มันจะ work มากดีมากเลยนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นชุดไตรจาก Castelli นะครับ สนใจก็ผมก็ทิ้งเบอร์ศัพท์กับไลน์ของ Tab Group Thailand ไว้ได้นะครับ บอกว่ามาจากทาง Bicycle Diary เนี่ยเดี๋ยวเขามีส่วนลดพิเศษให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ชุดนี้นะครับ ราคาเต็มนะที่ยังไม่ลดเนี่ยอยู่ที่ Free San Remo ทู Suit Black อยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทนะครับ ก็โอเคนะก็ก็ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้ทั้งชุดเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกงจบเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสนใจก็ติดต่อไปทาง Tab Group ได้เลย อันที่สองนะครับ นอกจากชุดไตรแล้วนะครับ ก็ยังมี Speed Suit ซึ่งมันคล้ายกันมากเลยนะ Speed Suit นะครับ ก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงชิ้นเดียวแบบนี้นะครับ เป็นชุดเดียวเลย ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะครับ ก็ Speed Suit นะครับ ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะมากเลย ถ้าเกิดว่าเรามองไปที่ Pro Peloton นะครับ Tour de France อะไรต่างๆ หลายคนก็หันมาใช้ Speed Suit ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เพราะว่ามันมีความ Aero มากกว่า ก็เป็นหนึ่งประโยชน์ของ Speed Suit เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ Aero สังเกต Speed Suit นะครับ คอก็จะกว้างนิดนึง นอกจากจะเอาไปใช้ในการแข่งขัน ที ที แล้วเนี่ย Speed Suit ก็เอาไปใช้ในการปั่นปกติทั่วไปได้เลยนะ เพราะว่ามันมีเป้าที่เป็นเป้าตัวท็อปของ Castelli นะครับ จุดเด่นก็คือ Castelli เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่มีมา หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าปีแล้วนะ ตั้งแต่ Tour de France ยังแบบเป็นขาวดำอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึง จุดเด่นนะครับหลักๆของ Castelli ก็คือตัวนี้แหละครับ ตัวเป้าท็อปของเขาหรือว่าเป้าเจล เพราะว่าถ้ามองไปนะครับมันจะเห็นความหนาไหมฮะ สิบห้า นะครับ ตรงนี้ หกสิบ บางหน่อย คือมันเป็นความหนาที่แตกต่างในแต่ละโซนนะครับ แล้วก็โซนที่จำเป็นจริงๆ เขาก็จะมีเจลอยู่ข้างในฝังอยู่ด้วย เนื้อผ้านะครับ มันก็จะมีเนื้อผ้าที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย มีผ้าหลายแบบหลายขนาดนะครับ รูๆพวกนี้หรือว่าจุดๆพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่ จุดๆพวกนี้มันไม่ใช่ลายปริ้นนะ แต่ว่ามันเป็นความหนาความบางของเนื้อผ้าที่แตกต่างทำให้ระบายได้ดีนะครับ ก็นอกเรื่องนิดนึงดีกว่า ชุดจักรยานนะ ถูกแพงเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเนื้อผ้าด้วยแหละ เพราะว่าชุดจักรยานที่ดีเนี่ยมันก็จะมีเนื้อผ้าที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย อย่าง ด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ จุดจุดจุดรูๆนะครับเพื่อให้เกิดแบบความ aero มากขึ้นนะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าผ้าหนาหน่อยทึบหน่อยนะครับเพื่อความทนทานเสื้อเนี่ยก็จะเป็นผ้าอีกแบบนึงเลยด้านหน้าก็จะเป็นแบบนึงด้านหลังก็จะเป็นแบบนึงเนี่ยแหละครับก็คือมีผ้าหลากหลายแบบเพื่อดีไซน์มาให้เรียกว่าใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดเลยนะครับผมตัวนี้ราคาอ้าวไม่ได้อยู่ในชาร์ตนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกันนะครับเนี่ยแหละครับก็คือ Speed Suit นะครับสามารถที่จะเอาไปใช้ปั่นจักรยานได้มีความ aero นะครับข้อดีของเขานะครับก็คือมีความ aero มากกว่าชุดจักรยานทั่วไปนะครับแล้วก็อ๋อลืมบอกไปว่าชุดของ c a s s e l y เท่าที่ผมลองมาทุกตัวนะครับสามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้สะดวกนะครับไม่ต้องถอดทุกชิ้นเหมือนชุดบางยี่ห้อนะครับก็สามารถที่จะตรงเป้าเนี่ยนะครับมันมีความยืดหยุ่นพอที่สามารถที่จะดึงแล้วก็ล้างเข้าห้องน้ำได้แบบสบายๆนะครับผมไม่ต้องมานั่งถอดทุกชิ้นนี่โอ้โหลำบากเลยนะครับหนังชีวิตเลยเวลาเข้าห้องน้ำทีแต่อันนี้ไม่ต้องนะเอาละนั่นก็คือชุดจักรยานประเภทที่สองนะครับ Speed Suit นะครับส่วนชุดจักรยานแบบที่สามนะครับก็คือชุดจักรยานแบบทั่วไปที่เราแยกส่วนบนกับส่วนล่างนะครับก็คือท่อนล่างเป็น bib ส่วนท่อนบนนะครับก็จะเป็นเจอร์ซี่ข้อดีของชุดจักรยานแบบนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะ custom ให้มันเข้ากับตัวเราได้อย่างเช่นนะครับท่อนล่างอาจจะใช้ bib แต่ว่าท่อนบนนะครับเราอาจจะเลือกได้นะครับว่าจะเป็นเสื้อประเภทไหนนะหรือว่าไซส์ของด้านล่างกับด้านบนเราอาจจะไม่จำเป็นต้องสั่งเป็นไซส์เดียวกันก็ได้อย่างยกตัวอย่างอย่างผมนะครับอย่างกางเกงนะครับหรือว่า bib เนี่ยผมใช้ไซส์ L เลยแต่ว่าเสื้อนะครับผมใช้ไซส์ S เลยนะครับค่อนข้างที่จะต่างกันเพราะผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัวสูงถ้าเกิดใส่ไซส์เล็กในเรื่องเอวไม่มีปัญหาแต่ว่ามันจะไปรั้งหัวไหล่แล้วก็ ขามันจะเต๋อเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเลือกไซส์ L แล้วก็เสื้อเนี่ยก็ผมก็เลือกไซส์ S เพื่อความกระชับแล้วก็คล่องตัวอันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อดีนะครับเราสามารถที่จะ mix and match ให้เข้ากับตัวเราได้หรือนอกจากนั้นนะครับลักษณะของเสื้อหรือว่าชุดต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกให้เข้ากับตัวเราได้ชุดจักรยานนะครับก็จะมีแบบแรกก็คือเป็น Club Fit นะครับ Club Fit นี่คือเป็นชุดที่อาจจะหลวมหน่อยเป็นชุดแบบสไตล์ดั้งเดิมนะครับที่ใส่แบบสบายๆไม่ฟิตมากจนเกินไปหรือนะครับเป็น race fit นะครับของทาง Castelli เขาใช้คำว่า Aero Race นะครับก็จะใส่แล้วก็กระชับแล้วก็มีความ Aero เหมือนกับ Aero Suit เลยแต่ว่าจะเป็นชุดแบบสองชิ้นเราก็เลือกให้เข้ากับเราได้เลย Aero Race หก ที่ขึ้นให้เนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับแล้วก็ bib เนี่ยก็อยู่ที่ bib นะครับตัวเป้าท็อปเลยก็อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทราคานี้ยังไม่รวมส่วนลดนะอย่าลืมบอกเขานะครับว่ามาจากทาง Bicycle Diary จะได้มีส่วนลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอาล่ะแล้วนอกจาก Race Fit แล้วนะครับก็ยังมีในเรื่องของชุดเฉพาะทางอย่างเช่นชุด Lightweight ที่บางเป็นพิเศษนะครับอย่างสายขึ้นเขานะครับก็คงจะชอบนะครับเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับสำหรับชุด Lightweight ชุดจักรยานแบบต่างๆเราก็สามารถที่จะเลือกให้เข้ากับการใช้งานหรือว่าเรียกได้ว่าไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อดีในการใช้ชุดจักรยานแบบแยกชิ้นนะอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามามากเลยก็คือ base layer นะครับจำเป็นไหม base layer ก็คือเป็นเสื้อกล้ามที่อยู่ด้านในเนี่ยเมื่อกี้ นี่ผมเพิ่งจะลงจากเทรนเนอร์มาพอดีเลย ใส่อยู่พอดีเลยนะครับ base trainer แบบนี้จำเป็นไหมนะ ดูจากที่กล่องเขาเลยนะครับเขาก็จะเขียนไว้เลยว่า สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศานะครับสำหรับ base layer ข้อดีของ base layer ก็คือมันเหมือนเป็นผิวหนังอีกชั้นหนึ่งช่วยควบคุมอุณหภูมิ แทนที่เสื้อเราจะแฉะๆเปียกๆนะครับแล้วก็เจอกับลมเย็นๆมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยควบคุมอุณหภูมิได้ยากนะครับอาจจะเป็นไข้เป็นหวัดด้วยซ้ำ base layer ก็จะเป็นตัวกลางที่อยู่ตรงกลางนะครับคอยซับเหงื่อไว้แล้วก็ระบายเหงื่อทิ้งไปครับลมเย็นที่ปะทะมานะครับก็จะไม่ทำให้เราหนาวเย็นนะครับอย่างหลายครั้งที่ผมไปปั่นงานตามต่างจังหวัดอย่างปีที่แล้วนะครับไปปั่นโป่งกระทิงมาเช้าเนี่ยสิบเก้า องศาเนี่ยยังหนาวเลยกว่าจะเริ่มร้อนอีกทีนี่ก็โอ้โหปั่นไปนานพอสมควรเลย base layer นี่ก็ช่วยได้นะหรือว่าไปงานอย่างดอยอินทนนท์นะครับ base layer ก็ช่วยได้เยอะเลยเพราะมันหนาวมากเลยนะนั่นคือประโยชน์ข้อแรกของ base layer นะครับประโยชน์ข้อที่สองก็คืออย่างเวลาปั่นเทรนเนอร์ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเหงื่อท่วมร่างเลยพัดลมจ่อก็ยังไม่หายนะ base layer ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะเพราะว่าสามารถที่จะระบายความร้อนระบายเหงื่อได้ดีเลยครับอีกหนึ่งข้อดีของ base layer ก็คือชุดจักรยานบางชุดนะครับมันค่อนข้างที่จะบางมากเลยสำหรับใครที่อาจจะ อายเขินนะครับ base layer ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งชั้นนะครับที่สามารถที่จะใส่ไว้ด้านในได้มันก็ช่วยทำให้เรากระชับแล้วก็ซ่อนส่วนต่างๆได้พอสมควรเลยนะครับผมนั่นก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของ base layer สำหรับ base layer ของ Castelli นะครับก็อยู่ที่ราคา Mesh Sleeveless อยู่ที่ราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับยังไม่รวมส่วนลดนะแต่ว่ามันทนพอสมควรนะเพราะว่า base layer ตัวแรกที่ผมใช้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็ยังใช้ดีอยู่ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับผมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะจากกันไปก็ทิ้งท้ายไว้นิดนึงดีกว่านะครับเรื่องของการดูแลรักษาชุดจักรยานนะก็สำหรับตัวผมเองส่วนตัวนะครับก็คือตัว bib ตัวกางเกงเนี่ยไม่มีปัญหาเลยโยนเข้าตู้ซักผ้าได้เลยแต่ว่าตัวเสื้อบางครั้งชุดจักรยานเป็นชุดเฉพาะทางเพราะฉะนั้นก็มันก็บางพอสมควรนะครับโดยเฉพาะบางตัวเนี่ยมีความบางค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวอ่ะอย่างตัวเนี้ย มองไปก็ see through เลยนะครับมันค่อนข้างจะบางนะแล้วก็เวลาที่เราซักเนี่ยบางครั้งตัวซิปเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราไปขูดกับส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ชุดจักรยานของผมนะครับหลังจากที่ปั่นเสร็จกลับมาบ้านนะครับผมก็จะเข้าไปอาบน้ำพร้อมชุดเลยแล้วก็เอาไปซักด้วยมือแล้วก็มาตากแดดปกตินะครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกนะครับก็สามารถที่จะอย่าลืมรูดซิปดีๆก่อนแล้วก็ค่อยใส่ถุงถึงจะไปเอาไปซักในตู้ซักผ้านะครับผมก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันแล้วกันนะครับ หวังว่านะครับเรื่องราวแบบนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับการเลือกซื้อชุดจักรยานกับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะปลอดภัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ปั่นต่อไป แล้วเจอกันครับ